บัดนี้มาเบิ่งบักหลง บักหลงสิกินนม มีอยู่ อยู่ อยู่
ดังไฟไว้ก่อน อุ่น
นี่เถียงนา น้ำบกลงแล้วตัวนี้ มาหั้นน้ำท่วมเบิด บัดนี้ลดลงแล้ว วิดเถียงนาแล้ว
มันบ่มีหยังนี่ หิวแฮงสมอง เดี๋ยว
กำลังต้มน้ำฮ้อนชงนมอยู่ บักหลงสิมาหากินล่ะ หลงสิมาหากินแล้ว
มันบ่มีหยังหลง เบิ่ง ฮ้อนบ่นั่น เบิ่งไปเบิ่งไป โอ้ย โอ้ย
น้ำฮ้อนบ่ทันฮ้อน แต่ว่าบักหลงมาแล้ว ว้าว
ว้ายคัก พุ่น พุ่น ไปทางพุ่น บางสองสามมื้อหันว่าแม่นสิตาย
เป็นไข้
ใคร เอายาให้กินนะเด้ บางหันไปกินยาตี้เพิ่นเลยมาดูดขวด
เอ้ย ดูดขวด นมส่งบ่คันแล้วมาดูดขวด
ให้กินยาเด้ บางหัน เอายาใส่นี่ให้กิน
ถืกน้ำแกงก็เป็นไข้
ฝนตก ฝนตก เบิดมื้อเบิดเว็นติ อยากเบิดไปนอน ไปนอน ของหัว มันบ่มีหยัง
ต้มน้ำฮ้อนบ่ทันแล้ว สิกินล่ะ โอ้ย บ่ทันกินนมดอก บ่ทันได้กินดอกหลง
ฮ้อนแล้วบ่แม่ เอาฮ้อนแล้ว งัวนะ เจ้าไม่ใช่หมา เจ้าทำไมเจ้าทำแบบนี้ เอาไปลูก เจ้าคืองัวนะ
เดี๋ยวบักหลงกินนม จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
เอา
นี่
พ่อ พ่อ โอ้ ออกก่อน
ส่งให้มัน
หนี หนี
นมงัวบักหลง
ต้มไว้ดีไหม ล้างขวดนม
โอ้
บอกปลาเค็งสิเอาไปใส่เบ็ด
เหยียบ
ระวังเหยียบตีนแน่ล่ะ
โอ้ย แล้วบ่ได้กิน
พู้นไปยืนทางพู้นแม่เจ้าขาให้มัน หยุด หลง สิเปื้อน
เต็มคุพอดี
กินเต็มคุพอดี
เซิงน้ำฮ้อนแล้วเอาน้ำเย็นเทใส่เต็มคุ
หยุด หลง หลง มาพี้หลง
ไปส่งจังได๋บ่จัก แต่ว่าอยู่นี่ส่งแนวนี้ กินคือเก่าหลงวะ
หลงบ่เกี่ยวดอก
หยุด
ทั่วนะ
มาพี้ มาพี้
ไปหาแม่เฮาพู้น
พี้ พี้ พี้
มาพี้ มาพี้ หลง มาพี้ ออกมาข้างนอกพี้ นั่น กิน บาดนี้กินลงไป โอ้ย ดูดแฮงคัก
เปิดอันนั้นไว้ ได้อากาศ ตื้อใหญ่เลย
กินอย่างคัก เบิ่งเป็ด เป็ด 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 บ่อึดน้ำสิเล่นนะเบิ่งเป็ด น้ำก็ท่วม ฝนก็ตก ไปเบิ่งเถียงนาน้อย เถียงนาน้อย ทันหวิด ทันหวิดพื้นเฮือนบ่บุ ต้นกล้วยเหลืองหมดล่ะ ใบ นี่ อวยกลับมาเบิ่งบักหลงอีกก่อน เบิดไปแล้วขวดหนึ่ง ในเวลาพริบตา ในเวลาคราวเดียวบักหลงเบิดไปแล้วหนึ่งขวด หลง หลง มาพี้หลง มานี่ เอามาพี้ เอ้ย
เหยียบตีนเอา
บ่ได้ไปกินหญ้าที่ละเนาะ
2 เดือน 2 เดือนเลยดิ
2 เดือนกับอีก 4 วัน พอได้ลงเลย
คือเทื่อมันกินสี่ขวดบ่แม่นบ่ ขวดที่สองเป็นระบักหลง เป็ดซุ่มมื้อนี้เริ่มอิ่มแล้วมั้งนี่ เฮือบักหลงกำลังเริ่มกินขวดที่สอง
ตายแบบแก
มันเสียถิ่มอยู่บ่เป็ด
ตายอย่างที่ เป็นรอย
โอ้ย กินอาหาร ขวดที่สองบักหลงเบิดแล้ว ต่อไปเป็นขวดที่สามของบักหลง
พี่พี่
อี
ต้นรออี
ไปนอนอยู่
น้ำบ่บุก
น้ำลงไปก็ลง ลงสระ
แต่ว่าฟังสายอยู่หันโต
เที่ยวเที่ยว พอเด้อบัดนี้ กินอีกขวดหนึ่งก็พอ
กินคาวเดียวท้องไข่ขึ้นเลย กินคาวเดียวก็ท้องไข่ขึ้น
ข้างมือท้องเหรอ
เบิดแล้ว ขวดสาม อีกขวด อีกขวดหนึ่งบ่นี่
ขวดนี้ก็พอ
เบิดขวดนี้ก็พอแล้วมึงหลง
มา
เบิดขวดนี้เซา
เอาไป
เบิดขวดนี้เซามึง
ยาข่อยละนี่ละนะเบิดน่ะ ยาเจ้าเอ้ย เดียว
อีเตียวนี่ หาหม่องละไล่นี่ใกล้สิฮอดมื้อละไล่นี่ซ่อมเบิ่ง น่ะ อิ่มแน่ล่ะ
อีแม่แต่เตอวะ
เตรียมตัวได้สิเตอ
ยาธาตุขาว มื้อเช้ากินยาธาตุขาว
ตอนนี้บักหลงป่วย เจอพายุเข้าบักหลงก็ป่วย
ไปกินน้ำแกงสิ กินน้ำสกปรก น้ำเขาเปิดใส่กะละมังไว้ให้ก็บ่กิน ทำหม่องใดกินหม่องนั้น
นั่นใกล้สิเบิดแล้ว เบิดสี่ขวดเซามึง
บ่ไหวเลย กินหลาย
พอ
เบิดแล้ว พอ เต๋อบ่ นั่น
เบิดแล้ว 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 ไปอันนี้ไป
เบิดแล้ว เซาหลง เซา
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 ไป ไป เซา เซา
พอละ ไปหากินหญ้าพุ้น
ไปบาดนี้
ไปกินเฟืองอยู่คอกไป โอ้ ขนตั้งเนี่ย
หนาว
หนาวอันตี้นั่น
คนยังหนาวเว้ย
ไป ไปนอนอยู่พู้น ไป
ไปหั่นนี่ สิไปรอกินอีกอยู่ ไป ไป
แสดงว่ายังบ่ทันอิ่ม อิ่มบ่อิ่มก็พอแล้วหลง หลง เบิ่งน้ำท่วมต่อ เบิ่งน้ำท่วมต่อ มันฮอดไสแน่ มาเบิ่งคอกเป็ด คอกเป็ด ซุมคอกเป็ดเก่า คอกเป็ดเก่าย้ายหนีน้ำแล้วล่ะ ย้ายหนีน้ำแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มีแต่คอกเป็ดแปนเป่าอยู่ ซุมเป็ดกำลังลอยน้ำอยู่ บ่อึดน้ำลอยนะมึง สถานการณ์น้ำท่วมจากพายุโนรูที่ผ่านไปครับ ฮอดจังหวัดอุบลราชธานีก็ท่วม ท่วม บัดนี้ก็มีอิหยังเกาะ พายุเซินกาไหลมาอีก มื้อนี้ก็ฝนตกติละบาดนี้ ฝนตกย้อนพายุเซินกา อยู่นาดอนบักยาง นาปู่คำเฟือนี่ครับ สถานการณ์น้ำท่วม เครื่องปั่น หม่องนี้เคยเป็นเดิ่นนั่งเล่น ก็ท่วมมาแล้ว กกบกฮอดเพียงประมาณนี้ล่ะ เบิ่ง ปีนี้ท่วมส่ำนี้ ปีต่อไปมันสิท่วมส่ำใด <coughs> หรือมันสิบ่ท่วม <coughs> ต้นกล้วยรู้สึกว่าใบเหลืองนะ ไกลๆ กล้องอาจสิแนมเห็นบ่ค่อยชัดเจน แนมด้วยตาเปล่า ตอนนี้ก็เหลืองๆ อยู่ <coughs> สู้กันไป ตามสภาวะ ตามสภาวะของน้ำของในแต่ละปี ข้าวก็เรียบร้อย บักพร้าวปลูกไว้ทางลุ่มก็เรียบร้อย บ่ต้องเว้าถึง ไปเบิ่งซุมไก่กินอาหาร กินแล้วแล้วยัง ซุมเป็ดซุมไก่กินอาหาร เบิดแล้ว เซาญาติกันล่ะ บักหลงก็เริ่มไปหาเข้าคอก หาเข้าคอก หาความอบอุ่นของมันติบัดนี้ เอ้า จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เทื่อต่อไป มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ